ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ พวกเราก็เช็คอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ คือประตูของเรานะคะป้าป้าเข้าไปเช็คแล้วสงสัยด้านนู้นนะคะ ว่าอยู่ที่หมายเลขอะไรนะคะ gate อะไรนะคะ ค่ะน้องวิว ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
นี่
Airport
airport ครับ
สุวรรณภูมิ Airport
โรงแรม
ค่ะ
airport ครับ
ตอนนี้เช็คอินเข้ามาแล้วเนาะโอเคค่ะ เราก็จะไปเอานะคะเดี๋ยวไปใส่นี่ปะไปใส่รถเข็นแล้ว ใส่รถเข็น หนูเอาอันนึงแล้ว เอาคนละอัน ดึงออกมาลูก เอาทางนี้เอาต่อกันนี่แหละ ทุกคนคะ วันนี้กำลังเอารถเข็นเนาะ จะเดินทางไปนิวซีแลนด์ค่ะ Can you put for me please? Can you เอ๊ก็ได้โอเค เอากระเป๋าใส่รถเอานี้ด้วย เอาซิปซิปหน่อย ซิปมันดีๆซิปซิป อย่าซิปโอเค โอเค I go this side. And แล้วก็ go shopping นะ ช้อปปิ้งโอเค ต้องเตรียมเงินมาด้วย โอเค ทุกครั้งที่ช้อปปิ้งต้องใช้พาสปอร์ตดังนั้นเขาไม่ขายให้ โอเค This duty free shop โอเค ตรงนี้ Rolex นาฬิกา Rolex ทุกคนก็มาถึงแล้วก็จะเห็นเคาน์เตอร์ขายน้ำหอมเนาะ หอมฟุ้งไปหมดเลย อย่าไปไกล อย่าไปไกล เดี๋ยวหลงกัน มันอยู่ไกลมากเลย What number?
Charlie 7, C7.
C7
C7, C for Charlie,
C C7
7.
วิวอย่าไปหมุนเหรียญนะคะไม่ไปโดนคนอื่นยางไปดีๆเอออย่าไปเล่นไม่ใช่สถานที่เล่นนะเขียนไปดีๆ โอเค เขียนไปดีๆพวกเรานะยางดีๆแล้วไม่ไปโดนคนนั้นคนนี้ accident accident ก็คืออุบัติเหตุ โอเค การเดินทางต้องระมัดระวัง โอเค ประตูของเราอ่ะ C7 โอเค ทุกคนคะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เดินทางไปด้วยกันค่ะ ไปนิวซีแลนด์นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอู้กุชชี่โหกุชชี่ beautiful. Wow, this one.
Prada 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 สวยไหมคะทุกคน Prada นี่สวยนะ Prada โอเค วิววิว อย่าไปไกลกับ อย่าหนีไปไกลจากป๊าป๊ามามีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลงกันนะคะ
We're looking for C7. Can you see the top right hand corner?
Can I go toilet first?
Yes, you can, but turn that off.
Okay.
มีA9
C7 C7.
อ๋อ C1
อืม